บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
มาจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนในสามกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามในการจ่ายเงินจากทางภาครัฐวันที่สิบมิถุนายนนี้รับเงินโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และติดตามอัปเดตความคืบหน้าในส่วนของตารางการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนครึ่งหลังไปพร้อมๆกันเหลือการจ่ายเงินวงเงินอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศใครที่รอคอยในเรื่องของบำนาญทั่วหน้าสวัสดิการจากทางภาครัฐในส่วนของการจ่ายเงินเพิ่มให้กับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดบำนาญทั่วหน้า หนึ่งพัน บาทมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะได้หรือไม่หรือจะมาในช่วงเวลาไหนนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะสำหรับอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนยังคงเหลือสิทธิ์ในการจ่ายเงินในทุกๆกลุ่มเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนเลยนะคะเรามาเริ่มกลุ่มแรกค่ะในส่วนของการจ่ายเงินค่ะสามกลุ่มเปราะบางในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดนะคะอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะหน้าในการเพิ่มสวัสดิการเพิ่มเงินแบบทั่วหน้ารอติดตามนะคะวันนี้นันมีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยเช่นกันและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินนะคะวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้เลื่อนการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมซึ่งพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทต่อคนต่อรายส่วนรายการหักขึ้นอยู่กับฌาปนกิจอสมจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่เงินเดือนค่าป่วยการส่งรายงานสมาร์ทอสมแล้วได้รับเงินต่อเดือนอยู่ที่ สองพัน บาทแน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนค่ะเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการผ่านผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัญชีที่ได้รับการมอบอำนาจ สองร้อย บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สองร้อย บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มผู้พิการค่ะยินดีด้วยนะคะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะสำหรับการเพิ่มแบบทั่วหน้าให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเเก้า เรียกเงินนี้ว่าเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาท ไม่เกินคราวละ สาม คนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆคนก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชม หนึ่งพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนมิถุนายนตรงกับวันที่ สามสิบ มิถุนายนค่ะและนอกจากนี้นะคะ หลายคนติดตามรอคอยในส่วนของบำนาญถ้วนหน้าในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ นอกจากจะอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ ในส่วนของบำนาญถ้วนหน้ามีความชัดเจนมาฝากคุณผู้ชมได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
รัฐบาลมักจะอ้างว่าจัดทำงบประมาณตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยปีนี้ ยุทธศาสตร์ที่ได้รับงบประมาณสูงสุดคือด้านการสร้างโอกาส และความเสมอภาคทางสังคม และด้านการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ฟังดูดีครับ แต่ตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนความกังวลนี้คือ กรณีที่รัฐบาลได้เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนว่า จะจัดสรรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดอย่างถ้วนหน้า โดยมีการพูดถึงตัวเลขในระดับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป แต่จนถึงวันนี้ผ่านมาสองปีงบประมาณ ครึ่งสมัยของรัฐบาลแล้วครับรัฐบาลยังไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้ สิ่งที่ทำได้จริงมีเพียงการช่วยเหลือผ่านกลุ่ม เฉพาะบางกลุ่มเช่นกลุ่มเปราะบางเท่านั้น ซึ่งนำไปสู่ระบบที่ต้องการรับการช่วยเหลือต้องมานั่งพิสูจน์ความจน หรือความเปราะบางของตน ก่อนจะเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานเหมือนกันเป๊ะ กับรัฐบาลที่ท่านเคยด่าไว้ ที่จะแจกอะไรก็ต้องพิสูจน์ความจน ทั้งที่ในความเป็นจริงการช่วยเหลือด้านสวัสดิการควรมีลักษณะทั่วหน้า เพื่อสร้างความเสมอภาคอย่างแท้จริง พิสูจน์กันจนซ้ำซาก สวัสดิการทั่วหน้าเป็นแค่ความฝันหรือไม่ ดังนั้นจึงมีข้อเรียกร้องว่ารัฐบาลควรจัดสรรงบประมาณไปยังด้านสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ประชาชนจำนวนมาก กำลังเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำ และความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดท่านประธานครับ ขอให้ท่านย้อนกลับไปดูนโยบายสวัสดิการของแต่ละพรรคที่ร่วมรัฐบาลด้วย ท่านเคยให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้ก่อนเลือกตั้งยังไง ทำให้ตรงปกด้วยครับ สิ่งที่พรรคไทยสร้างไทยและผมเห็นท่านประธานครับคือปัญหาความเหลื่อมล้ำในเชิงพื้นที่ ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขออนุญาตตอบข้อเป็นกังวลนะครับของท่านสมาชิกท่านชัชวาลแพทยาไทยนะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของงบผู้สูงอายุนะครับปัจจุบันนั้นเราใช้กันเป็นระบบขั้นบันไดนะครับคือจ่ายหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับอายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็เก้าสิบขึ้นไป ตัวเลขขั้นบันไดในขณะนี้ที่เราใช้กันอยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ได้จ่ายเป็นถ้วนหน้าถูกต้องครับแต่ว่าด้วยตัวเลขขนาดนี้นะครับพี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนั้นใช้งบประมาณมีเรามีอยู่ประมาณ สิบสองจุดหนึ่ง ล้าน สิบสองจุดสอง ล้านคนนะครับจากประมาณ สิบสาม ล้านกว่าคนนะครับงบประมาณปีหกแปดเราใช้เงินไป เก้าหมื่นหกพัน ล้าน ปีหกเก้าครับถ้าหากว่าใช้เป็นขั้นบันไดแบบเดิมนะครับตามที่เราขอไปก็คือจะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สองพัน กว่าล้านเป็น เก้าหมื่นแปดพัน ล้านแต่ถ้าหากว่าปรับเป็นงบประมาณคือ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าซึ่งในขณะนี้ครับท่านประธานขออนุญาตเรียนผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุนั้นเราได้เสนอเรื่องผ่านท่านรองนายกรัฐมนตรีและขณะนี้ท่านรองนายกได้เสนอเรื่องเข้าสู่คณะสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับการที่จะขอจ่ายเงินงบประมาณ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุถ้วนหน้านะครับในปีงบประมาณถัดไปซึ่งขณะนี้เรากำลังรอความเห็นจากหลายๆฝ่ายอยู่แต่ว่าอยากจะขออนุญาตเรียนเป็นตัวเลขให้ทราบนะครับว่าถ้าหากว่าเป็นงบ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องผู้สูงอายุถ้วนหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเราคาดว่าจะมีผู้สูงอายุประมาณ สิบสามจุดสอง ถึง สิบสามจุดห้า ล้านคนเราจะต้องใช้เงินงบประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับและถ้าหากว่าเรายังให้อัตรานี้อยู่นะครับไปอีกประมาณห้าปีครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เงินงบประมาณจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านนะครับนี่คือสาเหตุที่เราเห็นว่าจำนวนเงินจำนวนนี้ครับมันมีแต่เพิ่มไม่มีลดและที่ที่สำคัญครับอีกไม่เกินสิบปีจากนี้ไปจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยจะเพิ่มจาก สิบสามจุดห้า ล้านเป็นประมาณ ยี่สิบ ล้านและตัวเลข หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านในปีนี้มันจะกลายเป็น สองแสน ล้าน สามแสน ล้านไปในที่สุดสิ่งที่กระทรวงพม.ครับท่านประธานครับได้พยายามทำอยู่ก็คือว่าเราสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้สูงอายุเพื่อที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะได้ใช้เงินงบประมาณนะครับพึ่งพางบประมาณทางรัฐน้อยลงไม่ว่าจะเป็นการมีโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลผู้สูงอายุทางด้าน เรียกว่าความเป็นอยู่นะครับด้านสุขภาพป้องกันไม่ให้ท่านนั้นมีความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้แต่ทำให้ท่านเหล่านั้นมีความกระฉับกระเฉงนะครับอยู่ในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลายเป็นภาระให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงงบประมาณนะครับนอกจากนั้นเองเรายังมีโครงการต่างๆที่จะทำให้ผู้สูงอายุนะครับกว่าห้าร้อยเครือข่ายในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับมีกิจกรรมนะครับแล้วก็หารายได้ให้กับพี่น้องผู้สูงอายุเพื่อที่จะเป็นการเรียกว่า active aging นะครับถ้าหากว่าพี่น้องผู้สูงอายุนั้นมีกิจกรรมสามารถหารายได้เพิ่มได้นะครับท่านเหล่านั้นพอมีรายได้ปุ๊บก็จะลดการพึ่งพางบประมาณจากทางภาครัฐน้อยลงดังนั้นกระทรวงพมเราเชื่อในการสร้างศักยภาพและทำให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถอยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็พึ่งพาการใช้งบประมาณของภาครัฐน้อยลงเพราะมิฉะนั้นแล้วเงินงบประมาณ สองแสนล้าน สามแสนล้านหรือ สี่แสนล้านก็จะไม่พอครับท่านประธานครับแต่ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมาชิกที่มีความเป็นห่วงนะครับในเงินที่จะดูแลผู้สูงอายุซึ่งขณะนี้กระทรวงพมเราพยายามเต็มที่ครับในการที่จะนำเงินตัวนี้และมอบให้กับท่านผู้สูงอายุทุกท่านครับกราบขอบพระคุณครับ